สวัสดีครับทุกคนครับ TT Unboxing มาแล้วครับ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กับเรื่องราวการ Unbox แนะนำสินค้าใหม่ของทาง ที ที Thermaltake ครับ วันนี้เป็นเก้าอี้ Gaming Chair ครับ รุ่นไฮไลท์รุ่นเด็ดของทาง ที ที เลยนะครับ ที่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ดังๆ ระดับประเทศเนี่ยนั่งกันครับ นั่นก็คือ ARGENT E เจ็ดร้อย สี Matcha Green ตัวนี้ครับ สำหรับซีรีส์ที่เป็นสี Matcha Green นะครับต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อตอน Computex กลางปีที่ผ่านมานะครับมีหลากหลาย product หลากหลายโมเดลเลยไม่ว่าจะเป็น ARGENT E เจ็ดร้อย ตัวนี้เคสชุดระบายความร้อนนะครับ เอ ไอ โอ พัดลมต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะทยอยตามมาสำหรับตัว ARGENT E เจ็ดร้อย นะครับหลายๆคนทราบกันดีหรือหลายคนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับเรื่องของการดีไซน์การออกแบบค่อนข้างที่จะพรีเมียม high-end ด้วยการออกแบบนะครับ design by Studio เอฟ เอ by Porsche หรือ Porsche นะครับนั่นหมายความว่าการดีไซน์เนี่ยจะออกแนว racing ออกแนวแบบคนชอบรถหรู ทุกอย่างก็จะดูมีความเป็นพรีเมียม ทีนี้ผมดูดีไซน์โดยรวมของตัวเก้าอี้ก่อนนะครับ รูปทรงมีความเป็น อี เจ็ดร้อย ชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือเรื่องของสี อย่างที่บอกคือ Matcha Green จะเป็นสีเขียว สีชาเขียวเลย ตรงนี้จะเป็นสีออกด้านๆนิดนึงอาจจะไม่ได้เป็นเงาเงาหรือ glossy แต่อย่างใดนะครับ ให้มันดูเป็นมีความเป็นมินิมอลนิดนึง บริเวณเฟรมด้านหลังพนักพิง แล้วก็ด้านล่างที่เป็นส่วนของฐานรองนั่ง ทีนี้จุดอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะรองนั่งพนักพิง ฐานรองต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยครับ สำหรับบริเวณนี้ครับบริเวณที่เราใช้นั่งเลยนะครับวัสดุเนี่ยจะเป็นหนังครับเป็นหนังแท้ Real Leather นั่นหมายความว่าอายุการใช้งานเนี่ยยาวนานแน่ๆเพราะว่าแน่นอนครับหนังแท้เนี่ยค่อนข้างทนนะครับแล้วก็เรื่องของดีไซน์ต่างๆนะครับการเข้ารูปทรงส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆเนี่ยก็เข้ากับสรีระเป็นอย่างดี แล้วก็ตัวด้ายที่ใช้ครับก็จะเป็นด้ายสีแดงเพิ่มความสวยงามการตัดของด้ายกับตัวหนังเนี่ยดูมีความเป็นพรีเมียมแอบ racing นิดหนึ่งนะครับยังไงนะฮะแล้วก็ตรงกลางครับตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าหนังตรงนี้จะเป็นแบบช่องเป็นรูๆเพื่อการถ่ายเทของอากาศเวลาเรานั่งนานๆมันจะไม่อับจะได้แบบมีจุดที่มันระบายอากาศได้นิดหนึ่งส่วน Memory Foam ครับอย่างดีเลยค่อนข้างหนาแล้วก็ไม่มีไม่มีย้วยไม่มียุบครับเวลาเรานั่งนานๆเพิ่มอีกนิดนึงบริเวณนี้ครับซึ่งจะเสริมความพรีเมียมด้วยวัสดุที่เป็นอลูมิเนียมแล้วก็สลักโลโก้ ที ที เพิ่มเข้ามาบริเวณนี้ครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของที่พักแขนบริเวณนี้ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ออกแบบมาเป็นแบบ โฟร์ ดี ก็คือปรับได้ สี่ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกครับปรับความสูงความต่ำ นะฮะมันจะมีปุ่มกดตรงนี้กดปุ๊บ ยกก็แล้วแต่ว่าคุณถนัดอยู่ที่ส่วนสูงส่วนต่ำประมาณไหนนะครับอย่างที่สองคือคุณสามารถที่จะปรับหน้าหลังแบบนี้ได้นะฮะแขนสั้นแขนยาวได้หมดส่วนที่สามคือคุณสามารถบิดองศาแบบนี้ นะฮะ แล้วแต่ความถนัดได้เลยครับแล้วก็สุดท้ายครับคือสไลด์ครับแบบนี้สไลด์เข้าสไลด์ออก ปรับได้ตามความถนัดของแต่ละคนเลยว่านั่งต้องการความกว้างยังไงอะไรยังไงส่วนต่อมาครับจะอยู่บริเวณนี้ครับนะฮะซึ่งเขาจะมีลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนเราเปิดประตูรถอะซึ่งมันจะมีสองฝั่งซ้ายขวาฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขวาของผมนะฮะฝั่งขวานี่จะเป็นการปรับสูงต่ำของเก้าอี้นะฮะเนี่ยแค่คุณดึงมันก็จะปรับ นะฮะต่ำลงไป ส่วนฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นล็อกของการพิงพนักครับแบบนี้ฮะเวลาคุณเอนไปแล้วก็อยากให้มันล็อกติดไว้นะครับซึ่งคุณสามารถเอนได้ลึกสุดประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกองศาครับนะฮะแล้วก็ดึงล็อกไว้ แบบนี้ นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการให้พนักพิงเด้งกลับมาครับ พิงสลักหนึ่งครั้งมันก็จะปลดแล้วนะครับซึ่งมันสามารถปรับได้สามล็อกครับ นี่นะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะใช้งานประมาณไหนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่พักแขนปรับองศาแล้วก็ปรับสูงต่ำเดี๋ยวเราไปดูฐานด้านล่างกันบ้างครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างด้านล่างกันบ้างนะครับบริเวณฐานเนี่ยผมว่าค่อนข้างสำคัญแล้วก็หลายๆคนที่เลือกซื้อเก้าอี้ผมว่าต้องให้ความสำคัญบริเวณฐานด้านล่างนะครับถ้าโครงสร้างไม่ดีผมว่านั่งเก้าอี้แล้วมันจะดูแบบไม่มั่นคงนะแต่ตัวนี้ครับนะฮะออกแบบมาได้ค่อนข้างดีโช้คตรงนี้จะเป็นคลาสสี่แก๊สสปริงปรับสูงต่ำได้หายห่วงคงทนแข็งแรงทนทานตัวฐานนะครับฐานด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ five star หรือห้าแฉกนะฮะวัสดุจะเป็นอลูมิเนียมอย่างหนาครับค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ระยะของตัวฐานเนี่ยมันจะดูพอดีกับ balance ของเก้าอี้เวลาเรานั่งเวลาเราพิงเวลาเราเอนเนี่ยมันจะดูแข็งแรงมั่นคงส่วนตัวล้อครับตรงนี้จะเป็นแบบพลาสติก เอ บี เอส เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสามนิ้วครับส่วนตัวล้อตรงนี้ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับตัวเก้าอี้ ARGENT E เจ็ดร้อย สี Matcha Green ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยที่เก้าอี้ gaming ตัวหนึ่งพึงต้องมีตัวนี้มีครบหมดเลยเรื่องของการออกแบบช่วงล่างนะครับฐานรองต่างๆทำได้ดีครับนะฮะดีไซน์เรื่องของความสวยงามเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วนะฮะอย่างที่บอกเลยออกแบบโดย Studio เอฟ เอ by Porsche ภาพรวมอื่นๆนะครับน้ำหนักที่จะนั่งตัวนี้นะครับรองรับน้ำหนักอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะฮะแล้วก็ส่วนสูงเนี่ยจะตั้งแต่ตามสเปคเขาบอกตั้งแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรส่วนด้านบนตรงนี้บริเวณฐานรองศีรษะตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะฮะแค่ดันขึ้นอ่าก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็ใครที่อยากเดินตามรอยอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนที่นั่งเก้าอี้ตัวนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นสไปซ์ เอส พี ดี นะครับคุณบี้เดอะสกานะฮะคุณนบเอ็กตีมไอทีพี่หลามจิโกไอทีบังซอนหรือแม้กระทั่งผมเองนะฮะก็ใช้ตัวนี้อยู่นะฮะก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัว ARGENT E เจ็ดร้อย สี Matcha Green ตัวนี้ครับนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ